หนาวบ่
มาหน้าดอก
เอาในเสือแล้ว อันนี้มาอีก
เอ็ดเราจะงอ
คนแพ้คนมาน้อยๆแต่เก่าทำมาปันจงมัน ใส่ช่างบลงตรงตึง
บ่ได้ไปให้ ยาย
ใส่ตัวใหม่เด้อเสือเด้อ
อ้าวพี่น้องเสือฮะนี่
เอาก่อน เอาก่อน
บ่เมียบักรำนั่น
พี่อันนี้พี่งามวะ
พี่เมียบักดำ ตัวยืดนี่ อันนั้นก็ลูกบักเบียง
น้องส่งให้เราไปเป็นยังไง
งานงามเลยบัดนี้ใส่เสื้อใหม่
งาม
ตาบ่
ฮะ
ตาบ่
ได้
น้องอีตา อันนี้มันสีไหน
เสียบสุดอันนี้
มันจึงขอสมบัติ
นุ่งบ่ทง
นี่มันอยู่สบายกว่าลองลงมึงอ่ะลูก นางมึงดูซื้อมาให้ต้องได้ใส่เด้ เอาคืนเด้
จะบังผ่านไว้นะ มันเอ็นกินนี่
เอากูบ่เห็น
ก็ไปตัดละเอียด
สูบอีก เอาลูกวันนี้เอา
ว่าคุณลูกให้บังคับทุก
อึ๊บถ้าจิจมคือเรื่องหน่อยนี่ได้บาทนี่
เอาเฮียเฮียเฮียวันนี้เอา
เดี๋ยวออกจะได้ประกันบออก
โอ้จะละลองดึงเอา
โอ้เราแข็งแห้ง เรายื่นเองสบายเลย
น้ำเฮีย
จ้าอันเป็นดิ้นๆนะลูก
เอาได้ ถอด
โอ้ทำคุณเช้าเลยบาทนี้
เอาอันนี้เอา
เอาทบ ทบ
เขา
เออเขาบอกป้า
เขาจับอยู่
โอ้หอมหุยหุยบาท
นั่ง
เอานั่งลง
โอ้ยบริสุทธิ์แปลกมาให้เนาะ
นั่งรถ นั่งลงรถนั่งลงรถ
นั่งลง
นั่งลงรถเราบ่หันหัน นั่งลงนั่งลง
บริสุทธิ์สแน่มาให้เราทำไมเนาะ
โอ้โหไม่
อาบน้ำได้ยังเมื่อยบ่ ใช้มันตะเล็ดตะเล็ด
ไข่เป็นแต่
บ้านไทยมาตั้ง
เขา
ผมดูเลย
แต่จะพูดแล้วไข่
ตัด
จะตัดบ่ได้
โอ้มันนาเนาะ
มันนะ
ตัดบ่ได้
มีแต่อีบุญมาเนี่ยคิดให้กูมือแต่กี้
โอ้ยแต่คู่มือคือว่าแต่คู่มือตะกี้
โอ้ย
ร้านไผ่เนาะเพิ่น
ไก่ได้คือมือเลย
เอามาร้านไผ่
มือปัวอยู่บ้านบ่ เก่งกอกมัน
ยังว่ายังมาอยู่นำเพราะว่ายังมากู้
อืม
มือปัวเห็นหงนี
เมื่ออยู่ฝุ่นไปได้
่ กูยังเห็นหงกู ไม่เจ็บกลางคืนก็ดี
มันตัด
บ่ลง
กลางเว้น
นะ
จักโมงตื่นซะบัดนี้
อืม
ตื่นขึ้นมามันเบิ่งหนังนี่
เขาเบิ่งมั่งแล้วแล้วเด็กหน่อย
จนดึก
ป้าเนาะ
ว่ะ
มันผัดว่างอๆขึ้นเทิงเนาะ
นี่ยังอ่อนอยู่เลยเนาะลูก
อืม
อืม
ก็อ่อนแล้ว
ทีนี้บ่มีมัน
พูนเมียตัดเล็บให้เจ้า
อีกแล้ว
ทำกันนะทำเดียว
ตอนนี้ว่าเมียมัน
อ้าวทำเดียวพี่เดียวกัน
อันนี้เมียนะ
อันนี้ตายน้อง
ลูกบักเบียง
ฮะ
ลูกบักเบียง
ลูกผู้เบียงนะเด้เบียงเบียงบางเบียง
โอ้ใหญ่เอาจนอันนี้แหละเนาะ
เอ้าน้องนั่นผู้ก้างอันนี้ลูกผู้ก้าง เอื้อยมันไปกรุงเทพอีตาอันนี้ตาย
อันยังและอากีบักอันนั้น
ไป
ยังบุ บักเบียงบักที่ยังอยู่ในนาหัน
ซิงบ่
บักชิง
บ่ว่าบัก
ก็บักเบียงแหละตัวนี้ลูกบักเบียง
เบียงได้ตัวนี้เนาะ
อืม
พุ่นมันเอา
อยู่ที่ลูกอยู่ที่
มันเอาโพแต่น้อยๆพุ่นมันก็ใหญ่แล้ว
อืม
อืม น้ำเมียแต่น้อยๆลูกก็จนใหญ่
โอ้ยนี่แล้วคืออ่อนเนี่ยเฉียดตรงคือนี่ปุก
อืม
หืม
นี่
ผม
หาบังดูทะเนียดหัน
เอาเสนียดนี่วี
นางมึงจกนี่เด้อหัน
เสนียดไหมยัง
นี่
วี
จกในกับ
โอ้เสนียดไปหมดวิ
ในพื้นโต๊ะหัน
นั่งลงนั่งพนักในผนังนั่งลง
เห็นมันเห็นหงจังดีนั่น ลุกมาโลดนั่น
อืม
มันปินอยู่หัน
อันน่ะมึงดูอันนี้มันกีตาร์บ่
ปิน
มันจึงมาเห็นนี่หรือว่าตาอันนั้นบ่
เสียนพงวะ
โอ้ยเข่าแล้วมันก็เป็นไปมานะ
ศีลปง ศีลปงหรือกีตาร์
แต่คือมาตะกี้ยังเห็นหงเนาะ
ต้องพอมาดีวีจะเถือ
วีได้กูเป็นวีบ่
ถ้าอ้าวว่าอ้าววีถีอลีเลอวีห่างๆก็บ่มีบ่
โอ้
<laughs>
วีก็เมียนที่แท้
วีก็มีผู้ให้เขาวีให้ในบ้านบุญโอ้
มีแห้งบ่
เย็นจะจ่อยแล้วเนาะวันนี้เนาะ
มันเจ็บ มันเจ็บ
ๆเจ็บแล้วมันก็
เจ้าก็บี้ทีละน้อยๆเซนได้ไหม
ตัดส่งรถถมแล้วแม่ยา
<laughs>
นาง นั่งยุบไป
เห็นพอมั่วๆบ่แม่เฒ่า
มันบ่มัวช้ำ
อืม
แล้วมันเห็นหยัง
ว่าเห็นอยู่ว่าเป็นเด็กหน่อยเป็นผู้ใหญ่เนาะ
อืมมันบ่อยากออก
ก็มี
อืม
ป้ามันขนาดเนาะ
เดี๋ยวจะว่าเป็นอันนี้เด้อ
บ่มีเนี่ยชาลชับมันนะ
แบ่งก็
อย่าให้บาปให้
อาคือ
ฮะ
เว้นเด้อ
โอ้โห
น่า
อืม
เอาเผือกลงมา
นะบ่าวจะเอาเชีย
หัวเราคือเป็นแบบนี้
เป็นยัง
อันนี้ก็ลุบนอนลุบนอนมึง
นี่
อืม
เราเป็นแบบนี้
รถตำ
โอ้รถตามตะกี้
รถตะกี้พุ่น ก็คือรถนี่นี่ นี่
อืมแล้วหัวแปลว่า
หัวเราบ่เพียงเลย
หัวบ่เพียง
มันลบเป็นชั้นขึ้นมาทางข้างสองข้าง
อืมมันเป็นบ่อนหันแสดงว่าพากะโหลกมันบ่ตะกี้นี่ นี่ตัวนั้น
แล้วก็ยีนี่บัดเดียวก็ให้มันก็เจ็บแล้ว นี่ทั้งข้างเขาก่อน พอนี่ตัดปุดตัดปุด
นั่นเลยเด้อ บ่มีเฮาแต่ว่า มันเหนียวก็บ่จักมันจะบ่
นี่ได้ใส่วันนี้
ใส่ถุงหันเงินนั่นเวลาหาเขาซื้อให้ เอามาใส่ให้
พอว่าซองใบค่ะ พอว่า
เอาเจ้าอันนี้ เอาดอกอันนี้จึง ที่ชื่อที่ทางนั้น ชื่อ
เอาหายคนนี้เด้อ
ทาหน้าทาตา
เอาเฮ็ดจัง
มาแล้วกัน
บ่มีอย่างบ่เฮ็ด
อะไรไม่ได้นะ
เอาเท่านี้แหละนับเอาเองละแสนหนึ่ง
อ่ะเอาอย่างเฮ็ดให้เอา
นี่นะ
โอ้จะเป็น
บ่เฮ็ดเป็น
มึงก็เหตุการณ์อยู่บ่
เขาไปเฮ็ดเขาอยู่
อันนั้น
เหตุการณ์หยัง
เหตุการณ์เลาะ อ่ะวันนี้เด้อ สุดงามนี่ก็เอาไว้ให้เราเลยไว้ใส่ละจัง
เอาให้เราเลยว่าอะไรเราเมียนเองแล้วเราจื้อว่าเรา
เมียนแล้วแห้งเมียนเอง
สุดงามนี่
คันเฮาไปเมียนแล้วเราบ่จักว่าเมียนอยู่ไส
ทองอย่างนี่บ่
ย่างให้เรา
อยากใส่ทองอย่าง
จ่าเฮ็ด โลกนึงน้ำมา
ฮะ
กินเลยเด้
เออย่านี่วะ
ไปหลังมันก็จองก็ได้ดำใช่ปะ
เอานั่นแหละน้ำ
อืมคือเอ้ย จะหมด
น้ำไปทั้งหมดนั่นแหละ
หมดมือ ที่ใช้น้ำมันนี่ที่มันเป็นมา
เด็กคนมาแล้วให้เอาหน่ะ
ไหวเลย
ปันเห็นอยู่
เอาจอกก็นั่น
ปันเห็นบ่
ปันเห็นอยู่ มาเป็นเพียงยาอาญา
เบิ่งก่อนคันว่าละแม่เฒ่าสะอาดจังซี่เอาซื้อโทรศัพท์ให้ตามเถื่อมากได้จัง
คั่วเด้อ
เนาะ
อีกแล้ว
ฮะ
ล้างไม่กึก
เอาให้เบิ่งคัก
กึก
งามบ่ดิ
ฮะ
ล้างแล้ว
กินเลยได้รสหอมมันเลยยังกิน
ๆ
คิวคิวบ่
คือหมักใหม่ดองนี่
ดองมัน
นั่นแหละ ตั้งกันแล้ว
เอาน้ำมาให้เราวันนี้
เราเคยกิน
แซ่บบ่ เอาบ่น้ำ
บ่น้ำบ่กิน
ให้จะกินน้ กินยาไปจะกินน้
เอา <laughs> เนาะอันนี้ก็เป็นแม่เฒ่าทิพย์เองนี่แหละ เป็นอหย่างก็ เป็นเอื้อยของพ่อเฒ่าเนาะ
เป็นเอื้อยของพ่อเฒ่าอ่ะไป
เป็นเอื้อยของพ่อเฒ่า เป็นเมียของเอื้อยพ่อเฒ่าก็คือว่าเป็นแม่ป่าของแม่ทิพย์เนาะแต่ว่าเออแม่เฒ่าแม่เฒ่าเลย
ำเมีย
แม่เฒ่า
เมียกี่
แต่ว่าอันเพิ่นแบบว่าเป็นแม่กระแดงเนาะแบบว่าบ่มีผัวแต่ว่าบ่มีลูกแล้วบัดนี้หันพ่อเฒ่าหันเพิ่นเสียชีวิตดนแล้วเนาะแล้วเพิ่นก็อยู่นำลูกนำหลานนี่แหละแต่ว่าเพิ่นอยู่เรือนเดียว เพื่อนลูกหลานก็อยู่ข้างๆนี่เนาะ
นี่ก็ออกอยู่ได้
เพิ่นก็ นึ่งข้าวนึ่งน้ำมาส่งให้
อืม
สิ้นแห้งหันคันจะกินแล้วให้ลาดไปปิ่งเด้อ
เด้อนั่นเด้อสิ
ซีนแห้งก็เป็นซีนแห้ง
เอาไปไว้
หมุดจักทุกไข่แน่
เอามานี่นี่นี่
เย็น
ນີ້ ຊີ້ນແຫ້ງຢູ່ນີ້ເດີ.
ບໍ່
ເອົ້າ ແມວຊິບໍ່ເຮັດບໍ່ນີ້?
ບໍ່ ມັນບໍ່
ຄືເພິ່ນນະສັ່ງຊີ້ນງົວເນາະ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ມີຊີ້ນງົວເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີຊີ້ນງົວ ຊີ້ນຄວາຍ.
ຊີ້ນງົວ ຊີ້ນຄວາຍ.
ເອີ ຊີ້ນຄວາຍເນາະ ເພິ່ນສັ່ງ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ມີ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ງົວຄວາຍມັນເປັນພະຍາດເນາະຊ່ວງນີ້ ແລ້ວກໍເລີຍມີແຕ່ຊີ້ນໝູ ແລ້ວກໍເລີຍຊື້ເປັນຊີ້ນແຫ້ງມາເພິ່ນ.
ເອົ້າ ແມ່ນໃຜມານອນນຳ ໂຕນອນນຳລາວບໍ່?
ບໍ່ ມັນມາ.
ໂອ້ ບຸນມານອນ. ໂອ້ ຄິດວ່າລາວນອນຄົນດຽວ ລາວນອນກັບຫຼານ.
ໂອ້ ມີຫຼານມານອນນຳ.
ຖາມມາແລ້ວກໍເບິ່ງນາງແລ້ວ ແລ້ວກໍຈະມາ.
ໂອເຄ ຊັ້ນຊິໄດ້ກັບໄດ໋.
ນາງຊິເມືອກໍເດີ.
ເມືອກໍເດີ.
ຢູ່ດີມີແຮງ.
ຄັນວ່າຢາກເມືອຢູ່ນຳລະໃຫ້ຫຼານໂທບອກເດີ.
ຊິມາເອົາ.
ຢູ່ດີມີແຮງເດີ.
ຫຼືວ່າຊິເມືອມື້ນີ້ເລີຍໄປ.
ໄປເມືອ.
ໂອ້ຍ ຄຳແຈະກູເມືອເລີຍແຫຼະ ອັນນີ້ຄົນໄກນີ້ ກູຢາກເມືອປວດປາກູນີ້ ກູຢາກ
ໄປ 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 ລູກແພນໄປ ໄປ.
ຢາກເມືອ.
ໄປຊັ້ນເມືອກ່ອນເນາະ.
ເມືອກໍເດີ ເມືອກໍເດີ.
ເຂົາເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຊິມາຈອບເພິ່ນດອກ ມັນໄດ້
ປ້າບໍ່?
ນະ ຄົນແມ່ເຖົ້າແລ້ວຊິແມ່ປ້າມຶງບໍ່?
ປ້າ ຢ່ານີ້ແຫຼະ ແມ່ເຖົ້າແລ້ວ. ໂອ້ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ຄືຈື່ແຕ່ອາເກີດ
ຢູ່ໜ້າ ໄດ້ເອົາເດ້ ເຫັນເດ້ ອີນີ້ເດ້.
ໃຜອັນນີ້?
ກໍແມ່ນໝົດ ບໍ່ແຕ່ຫຼາຍຄົນ ບໍ່ແມ່ນຊິນ້ອຍ.
ລູກຫຼານຫຼາຍ.
ນີ້ເດ້ ອາເກີດນີ້ເດ້.
ໄປແລ້ວ.
ເອີ ແມ່ນ.
ໄປ ເອົາແບບນີ້ຫວາ?
ເຈົ້າທີ່ມີທາງໄປແມ່ນີ້ມືກາງ.
ຕະປູຫາໄປຊື້ເອົາເອງເດີ.
ທະລະມານໄດ້
ປ້າຊື້ເອງເນາະ.
ລືມ ລືມ ລືມ.
ທໍລະມານຈະໄດ້ເມຍ.
ໂອ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ປ້າຊື້ເອງ.
ກິນ ອ້າວ ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ.
ສອງຄົນໄປເບິ່ງແມ່ເຖົ້າແດ່ເດີ. ແມ່ເຖົ້າຢູ່ໃສ? ແມ່ເຖົ້າຢູ່ນອກ. ມັນໄປເບິ່ງເພິ່ນແດ່ລະ ອັນອາບນ້ຳ ປັນກັນສອງຄົນ. ອັນນີ້ກັບອັນນີ້ລະປັນກັນ. ເອົ້າ
ຂອບໃຈເດີ.
ເດ້ ໃນຫັ້ນມັນມີແສນໜຶ່ງເດ້. ມີແສນໜຶ່ງ.
ບໍ່ກ້າເຂົ້າກ້ອງ.
ອາຍກ້ອງ ຖ່າຍຮູບ.
ຖ່າຍກ້ອງ.
ເຮົາໄປເບິ່ງແມ່ເຖົ້າເດ້ ມາ ບໍ່ມີຜູ້ໃດເບິ່ງແມ່ເຖົ້າ ຊິມາຖາມເອົາຄືນ.
ລູກຜູ້ໃດເປັນຜູ້ໃດ? ລູກເຈົ້າຜູ້ນີ້?
ລູກຂ້ອຍຄືສອງຄົນນີ້.
ຜູ້ນີ້ ສາມ ສາມ ຜູ້ນັ້ນນະລູກອ້າຍ.
ລູກເອື້ອຍ ເອື້ອຍໄລ.
ເອື້ອຍໄລ ຜູ້ໃດເອື້ອຍໄລ?
ລູກ
ອັນໃຫ້ເພິ່ນຫ້າແພັກ.
ເອື້ອຍໄລ ລູກຂອງເຂົາເນາະ.
ໂອ້ ໜ້າຄືແມ່ເລີຍ.
ຜູ້ໃດເອື້ອຍໄລ?
ອາຍກ້ອງ ອາຍກ້ອງ.
ລູກສາວ.
ເອື້ອຍໄລນີ້ຢູ່ໃສບັດນີ້?
ຢູ່ທາງແດງ.
ເອົາ ໂຕເຮັດຫຍັງຊະ? ບໍ່ເຮັດຫຍັງວະ?
ພໍ່ເພິ່ນເອງເນາະ.
ພໍແລ້ວ ພໍ
ເຂົ້າໂຮງຮຽນ ຮອດ ມ.ໃດລະບໍ່ຮຽນ?
ມ.4.
ມ.4. ເອົາ ໂຕຢູ່ເຮືອນນີ້ຢູ່ນຳໃຜ?
ນີ້
ຢູ່ພໍ່ເຖົ້າ. ເອີ ຢູ່ນຳພໍ່ເຖົ້າ. ເຮືອນພໍ່ເຖົ້ານີ້ຢູ່ຈັກຄົນ? ຫຼາຍຫວາ? ເອີ ບໍ່ຢາກເມືອຢູ່ບ້ານນຳເລີຍບໍ່? ເມືອເຂົ້າໂຮງຮຽນ.
ໂອ້ຍ ອັນນີ້ນະແຂງແຮງແຫຼະ.
ເອົ້າ ເວົ້າອີ່ຫຼີ
ກິນຢາ ກິນຢາມາມັນ
ຢູ່ພຸ້ນມີອັນນັ້ນ ມາຮຽນຢູ່ພຸ້ນ ພໍໄດ້ຊ່ວຍວຽກເຮືອນເອງເນາະ.
ຜູ້ນີ້
ເພາະວ່າຄົນມັນຫຼາຍຢູ່ພີ້ນະ ຢູ່ພຸ້ນເຮົາກໍບໍ່ຄ່ອຍມີ
ຄົນ. ກໍບໍ່ເຫັນຕອນມາ ໂຕມາແຕ່ໃສ?
ກໍມາ
ມາແຕ່ນາ
ມາຊື້ຜູ້.
ຂອບໃຈ.
ເຖົ້າແລ້ວບໍ່ເອົາດອກ.
ໃຫ້ຂ້ອຍນີ້
ມັນຈະໄປຫາກິນເບຍເດີຕິ ມາຫາເມີນຫາເມົາໄດ້.
ມາຢາມລູກຢາມຫຼານເດີ ຊິພາໄປຫາຜູ້ສາວນ້ອຍ.
ໄປແລ້ວ.
ເອົາບໍ່?
ເອົາໄປແດ່ເດີ. ເອົາໄປ.
ບໍ່ໃຫ້
ເອີ ອັນຜູ້ນີ້ນີ້ປຶ້ມບໍ່ເອົາ ແຕ່ວ່າເອົາເງິນ.
ເງິນບໍ່ຮູ້ເນາະ.
ຮະ ໃສ່ສາວຮັກສາວຫອມເດ້. ຄ່າໜໍ່ໄມ້ເດີ.
ມາ ເຂົາໃຫ້ຄ່າໜໍ່ໄມ້ດີບໍ່?
ເອີ ບໍ່ແມ່ນ ເອົາຕ່າງຫາກ.
ຢາກມີບໍ່ໄປຫາໃຫ້ຊ້ຳ ໃຫ້ໄປຫາເອົາເອງດີກວ່າ.
ອັນນີ້ໃຫ້ເຈົ້າ ອັນນີ້ໃຫ້ອັນຫອມ ເອີ ຫອມຕ່າງຫາກເນາະ. ອັນນີ້ໃຫ້ລະ.
ຂອບໃຈເດີ ເພິ່ນໃຫ້ຄ່າໜໍ່ໄມ້ໄດ້ນີ້ໄດ໋.
ຄ່າໜໍ່ໄມ້ມາໃຫ້ກິນເນາະ. ບໍ່ມີໃຜຢູ່ແລ້ວບໍ່?
ห่างแล้ว
ให้จะห่างแล้ว ขอบใจ
เอ้า แม่เกิบอีนาง
คนละกินที่เกิด
เมือเด้อ อยู่ดีมีแฮง เจ้าก็ได้
โชคดี โชคดี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ร่ำรวย
ต้อนรับ เอ้ย ใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะ
อะไร อย่าลืม แน่ๆ
ถ่ายรูปนำแน่นี่นะ
บัดแน่ๆๆ ถ่ายรูปนำ บัดปีใหม่อย่าลืมของขวัญให้ นี่ บัดปีใหม่แล้วเอาของขวัญมาให้ป้า แม่เฒ่าบ่มี โชคดี โชคดี
บาย เมือก่อนทุกคน อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ไปพุ้นแหละ มีโอกาสมายามใหม่
ว่าค่อยไปค่อยมา อย่าแล่นไว
ค่อยไปเด้อ
พี่น้อง อันนี้ก็คือทริปหนึ่งวันเนาะ มาเยี่ยมญาติอยู่ทางบ้านนากอยเนาะ ซึ่งกะทุกคนเนาะ ไคแน่แต่ว่าเพิ่นอยู่เฮือนหมดสู่ผู้สู่คนเนาะ กะคลิปนี้เฮาก็สิได้เดินทางกลับแล้วเนาะ
การต้อนรับก็เป็นอย่างดีเนาะพี่น้อง ได้หยังแน่กลับเมือมื้อนี้ เพิ่นน่ะมีของฝากเนาะ
มีหมากเมาอยู่บ่
มีหมากเมา หน่อไม้ไล่เนาะพี่น้อง หลายเติบ เพิ่นให้เป็นสอบ
มีหมาก ได้กินหมากไม้
เอาแล้ว เอาแล้ว
ได้กินหมากเมา หมากอันน่ะ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้เนาะ
อาหารอันน่ะ เมนูอันสุดฮิตเนาะพี่น้อง ไปไสกะ
บ้านเพิ่นบ่อยาก เฮาก็เลยซื้อซี้นให้อันเพิ่นครอบครัวละโลเนาะ สามครอบครัว
บ่มีของต้อน
<laughs> บ่ได้เอาของต้อนมา แล้วก็ซื้อผ้าทาดให้เพิ่นหั่น
โอเคเนาะ
กลับก่อนมื้อนี้เนาะ ซึ่งในคลิปนี้ทิพย์กะให้เงินหลายคนอยู่เนาะพี่น้อง กะบ่ได้แม่นมีเนาะ <laughs> ยอดเงินในบัญชีตอนนี้ แต่ว่ากะอยากให้เนาะพี่น้อง ถ้าแบบ ถ้ายามเฮามีแล้วเฮาจึงมาให้ บางทีตอนนั้นเพิ่นอาจจะบ่ได้อยู่นำเฮาแล้ว เฮาแบบยามเฮามีแล้วมันถืกช่วง เฮากะให้ได้เนาะ เพราะว่าทิพย์กะยังมีโอกาสที่จะหาเงินได้หลายกว่าญาติพี่น้องที่ว่าทิพย์ให้เงินเพิ่นนี่เนาะ เพราะว่าคือมันเป็นความตั้งใจของทิพย์ตั้งแต่ตอนวันเกิดอยู่แล้วว่าอยากเมือหาเพิ่นเนาะ ตั้งใจลึกๆ คืออยากเมือเฮ็ดห้องน้ำให้ เพราะว่าปีกายนี่เมือหั้นทิพย์บ่มีบ่อนเข้าห้องน้ำเลย มันแต่ละเฮือนบ่มีห้องน้ำพี่น้อง แล้วมันเป็นกลางบ้านเนาะ จักเพิ่นไปเข้าอยู่ไสปีกายนี่ที่เมือ แล้วปีนี้ก็คิดว่าเมือเบิ่งแล้วอาจจะได้เฮ็ดห้องน้ำให้เพิ่น แต่ว่าเมือแล้วเพิ่นก็แต่ละเฮือนก็ส่วนหลายก็ <coughs> มีห้องน้ำแน่แล้วเนาะ ก็พัฒนาขึ้นหลาย เฮือนดินก็เกิดขึ้นหลายเนาะ ส่วนหลายก็ลูกหลานไปไทยเนาะ แต่ว่าช่วงนี้โควิดก็หลายคน <laughs> กลับมาคืนเนาะ อย่างที่เฮาเห็น ลูกหลานบ่ได้ไปไส โควิด แล้วก็เพิ่นก็กลับมาอยู่บ้าน แล้วก็คือทิพย์อีกอย่างหนึ่งที่ทิพย์คิดก็คือทิพย์รู้สึกว่าทิพย์ก็โชคดีหลายอย่างเนาะ ที่พี่น้องแฟนคลับหลายท่านเมตตา แล้วก็ช่วยทิพย์จนชีวิตก็เริ่มดีขึ้นมาจนฮอดขนาดนี้เนาะ คือแบบว่าวันเกิดก็ได้ของขวัญหลายอย่างเนาะ เป็นโทรศัพท์ เป็นคอมพิวเตอร์ เป็นโกโปร ได้ฮั้ว แล้วก็ได้เว็บไซต์ แล้วก็ช่วยค่าอาหาร การจัดงานวันเกิด แล้วก็อื่นๆเนาะ ที่ว่าพี่น้องให้มา แล้วก็ได้ของขวัญจากฝั่งไทยจั่งซี้เนาะ แล้วก็ได้เงินเนาะ ที่ว่าพี่น้องโอนมาให้ แล้วก็ทิพย์ได้รถ แล้วก็คือตอนที่ป่วย กับพี่น้องแฟนคลับบ่ได้ถิ่มทิพย์เนาะ ช่วยทิพย์ คันบ่มีแบบพี่น้องคอยช่วยเหลือเนาะ ก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ ก็ลำบาก ก็เลยรู้สึกว่าอยากแบ่งปันเนาะ แบบว่า <laughs> คือแบบก็บ่ได้มีหั้นนะ แต่ว่าก็เต็มใจให้เนาะพี่น้อง
เอง แม่จะเล่าให้ฟังว่าคนเราเนี่ยการทำบุญเนี่ยแม่อย่างนี้ทำบุญหนูนะ ไม่มีน้ำนมให้กินแน่ๆแต่มีเงินให้ใช้ คนเราเนี่ยเราเข้าสังคมแล้วถ้าทำยังไงช่วยสังคมได้ไง ช่วยเล็ก ๆ อย่างเนี้ยสังคมมันใหญ่เหลือเกิน เราก็ได้เงินวันหนึ่งเรานับเงินเข้า มือซ้ายเราต้องออกไปมั่ง แม่ไม่ใช่เงินหาง่าย ๆ แม่ก็หาลำบากเหมือนกัน แต่ว่าพยายามเขี่ยออกมาเขาเรียกว่าไม่เหนียวไม่งก แต่ใช้ให้ถูกต้อง ขวาเข้าเก็บเข้านะ ซ้ายต้องดึงออกมั่งถ้า
แบบว่าอิสังก็แบบรู้สึกแบบบางคนที่เพิ่นช่วยทิพย์มาก็เพิ่นก็บ่ได้แม่นว่าฐานะร่ำรวยอิหยังจั่งซี้เนาะ แต่ว่าก็อยากช่วยทิพย์จั่งซี้เนาะ ทิพย์ก็เลยแบบอยากช่วยคนอื่น แบ่งปันให้คนอื่นในช่วงที่เฮามีโอกาสได้ให้เขาจั่งซี้เนาะ อันนี้ก็เป็นความตั้งใจไว้ตั้งแต่วันเกิดแล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าตอนช่วงวันเกิดตั้งใจว่าสิไปกับครอบครัวหมดทุกคนเนาะ เพราะว่าอ้ายก็มา แต่ว่าด้วยอิหยังหลายๆอย่างมันบ่สะดวก ก็เลยบ่ได้มาเนาะพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างเนาะ ก็คือแบบว่า คือเป็นความตั้งใจที่ทิพย์อยากเบิ่งญาติพี่น้อง เพราะว่าเมื่อก่อนนี่ที่ตั้งใจเรียนสูงๆ ก็เพราะว่าคือทิพย์มีพ่อกับแม่เนาะ แม่ทิพย์ก็คืออ้ายเอื้อยน้องสี่ห้าคน ห้าหกคน คือบ่ได้เรียนหนังสือหมดเลย ตกมารุ่นลูกอีกกะ ลูกของน้องแม่ทิพย์แต่ละคนก็บ่ได้เรียนหนังสือ บ่ได้เรียนจักคนเลยเนาะ มีแต่ครอบครัวทิพย์นี่แหละ มีแต่ลูกของแม่ทิพย์นี่ได้เรียนหนังสือเนาะ ได้เรียนสูงแหน่ แล้วกะบัดนี้ฝ่ายพ่อ อ้ายเอื้อยน้องของพ่อก็มีประมาณสี่ห้าหกคนนี่แหละเนาะ แล้วกะมีพ่อคนเดียวที่ได้เรียนหนังสือ กายหั้นก็บ่ได้เรียนหนังสือ แล้วกะรุ่นลูกของน้องชายน้องสาวพ่อกะบ่มีคนใดได้เรียนหนังสือ มีคนหนึ่งเนาะ เรียนมา <coughs> แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเนาะ ก็อยู่ล้าๆ ผู้ที่เพิ่นลงมาแต่เวียงกับทิพย์ตอนนั้น ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ก็รู้สึกว่าทิพย์โชคดีหลายอย่าง ก็เลยอยากให้เนาะ อยากแบ่งปัน อยากแบบว่า ก็อยากให้แหละพี่น้อง <laughs> อยากให้เนาะแต่ว่าถ้ามาเงินมันหายากบ่ก็หายากเนาะแต่ว่า คันถ้าบ่อยากที่ก็บ่ได้อดหลับอดนอน <laughs> บ่ได้เดินทางอยู่ล้าๆเนาะอันนี้ก็ดิ้นรนคือกันเนาะทิพย์ก็ถือว่าดิ้นรนคือกันเนาะพี่น้องเอาคลิปนี้ก็สิจบไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี
ไป
ไอ้ก้อนใหม่เด้
ถ้าเราไปกลมาให้มาเมืองได้กล
เออ เด้ได้ตืมแล้วก้อนใหม่เจ้าสินางล่างบ่แม่
ก็หน่อไม้หลาย
บู
ขูดเฮ็ดก่อน
แม่จะนั่งลัง
ไม่ใช่เลยเฮ็ด
มาไกลๆ
จะหอนผ่านไม่ได้พ่อยิง
เออ
ที่นางล่าง
เรานั่งลัง